ตา อันนี้ปกติ ดูจากไหนในตาดำถ้าปกติจะเป็นแบบนี้ไม่มีจุดเลือดออกไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดแบบนี้มีเลือดออกในตา สิ่งที่คุณจะต้องเจอคือ คุณหมอจะทำการฉีดยาเข้าตา การฉีดยาเข้าตาคือเอายาเนี่ยค่ะเข้าไป ฉีดยาเข้าตาเพื่ออะไร เลือดที่มันออก การฉีดยาเพื่อจะทำให้เลือดสงบ เพื่อจะทำให้เลือดมันลดอาการฟุ้งกระจาย เพราะถ้าเกิดมันฟุ้งมันไปบังตา พอไปบังตาสิ่งที่คุณจะต้องเจอคือการมองเห็นคุณไม่เหมือนเดิม การมองเห็นคุณจะแย่ลง แย่ลง แย่ลงจากอะไร เลือดออกในตา เลือดมาจากไหน จากที่ร่างกายมีน้ำตาลในเลือดสูงมาก สูงเท่าไหร่ ดูที่น้ำตาลสะสม ถ้ามากกว่าเจ็ด มากกว่าแปด มากกว่าเก้า มากกว่าสิบ มากกว่าสิบเอ็ด ไม่พลาดสักราย เกิดขึ้นแล้วมันคือแผลเป็น แผลเป็นคืออะไร เหมือนมีดบาดมือ ถ้าใครฟังทันกดใจนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจง่ายค่ะ พูดไปยังงงไป หมายความว่าบางคนบอกว่าพี่เรน่าทำไมผมไม่เข้าใจ ทำไมผมถึงเป็นเบาหวานขึ้นตาได้ น้ำตาลมันเกี่ยวอะไรกัน แปลว่าน้ำตาลอยู่ในตา